สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์อูเป็นประจำในรายการ English with AjarnAu พูดภาษาอังกฤษเก่งได้ในชาตินี้ค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์อูก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องของฤดูกาลแล้วก็สภาพอากาศในภาษาอังกฤษนะคะเอาละค่ะ อันดับแรกนะคะเรามาเรียนรู้เรื่องของคำศัพท์กันก่อนนะคะ ฤดูกาลนะคะคำว่าฤดูกาลในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า seasons seasons นะคะเติม s นะคะ เพราะว่ามีมากกว่าหนึ่งฤดูนะคะ Actually, there are four seasons นะคะ ปกติแล้วนะคะจะมีทั้งหมด สี่ ฤดูนะคะ ก็คือฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อนนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ แล้วก็ฤดูหนาวนะคะ ผลิร้อนร่วงหนาว ฤดูใบไม้ผลิในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า spring spring นะคะถัดมาก็คือฤดูร้อนก็คือ summer summer นะคะ ฤดูถัดมานะคะก็คือฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า autumn autumn นะคะ แต่ถ้าเป็นอังกฤษแบบอเมริกันเนี่ยเขาจะใช้คำว่า fall season fall season F A L L fall ที่แปลว่าตกร่วงหรือหล่นนั่นเองกันนะคะ ถัดมาฤดูหนาวนะคะก็คือ winter winter นะคะ ทีนี้นะคะในประเทศไทยเนี่ยนะคะบ้านเราจะมีแค่ สาม ฤดูนะคะ Actually, there are three seasons in Thailand นะคะคือฤดูร้อนนะคะ ภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า summer นะคะอ่าฤดูที่สองก็คืออะไรคะอ่านะคะฤดูฝนก็คือ rainy season rainy season นะคะ rain ที่แปลว่าฝน แล้วก็เติม y เข้าไปเป็น rainy season ก็แปลว่าฤดูฝนนะคะอ่าและฤดูสุดท้ายก็คือฤดูหนาว ซึ่งหนาวของประเทศไทยเนี่ยไม่ไม่เหมือนของต่างชาติ ต่างชาติก็จะใช้ winter ที่มีหิมะใช่ไหมคะ แต่บ้านเราไม่มีหิมะ เราก็จะใช้แค่คำว่า warm season warm season นะคะ ก็คือฤดูหนาวนะคะ อย่างเช่นทางภาคเหนือของประเทศไทย อันนี้จะเห็นชัดเจนนะคะว่าจะเป็นฤดูหนาว แต่ถ้าสมมุติอยู่ภาคใต้เนี่ยก็จะไม่มีฤดูหนาวนะคะ ภาคใต้เนี่ยก็จะมีแค่ สอง ฤดูนะคะอ่าเราก็สามารถบอกว่า there are two seasons in southern Thailand นะคะก็คือมีแค่ สอง ฤดูก็คือ summer rainy season summer and rainy season มีแค่ สอง ฤดูนะคะ แต่ถ้าเป็นภาคอื่นๆโดยทั่วไปก็จะมี สาม ฤดูนะคะ เอาเราลองไปดูว่าสภาพอากาศนะคะในแต่ละฤดูเนี่ยนะคะจะต้องพูดว่ายังไงบ้างในภาษาอังกฤษไปฟังกันเลยค่ะ Talk about summer นะคะ What's the weather like in summer? What's the weather like in summer? ก็คือในฤดูร้อนเนี่ยอากาศเป็นยังไงนะคะเราจะใช้คำถามว่า What's the weather like In summer หรือ what is the weather like in summer นั่นเองนะคะ จาก is เราก็ลดรูปซะใส่ apostrophe s เป็น what's นะคะ the weather นะคะ like like ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าชอบนะคะ แปลว่ามีลักษณะคล้ายนะคะ หรือเป็นยังไงบ้างนะคะ What's the weather like in summer? เพราะฉะนั้นถ้าฤดูร้อนนะคะในบ้านเราเนี่ยนะคะเวลาต่างชาติเขาถามว่า What's the weather like in summer? ควรจะต้องตอบว่า It's sunny นะคะ It's sunny and hot นะคะแดดจ้ามากแล้วก็ร้อนด้วยนะคะ It's sunny and hot ถัดมานะคะฤดูใบไม้ผลิใช่ไหมก็จะเป็นไงคะท้องฟ้าก็จะปลอดโปร่งใช่ไหมคะ What's the weather like in spring? What's the weather like in spring? นะคะอากาศฤดูใบไม้ผลิเป็นยังไง เราก็อาจจะบอกว่า it's clear นะคะอากาศท้องฟ้าปลอดโปร่งนะ it's clear นะคะ and windy แล้วก็มีลมมีลมพัดด้วยนะคะอ่าอย่างนี้เป็นต้น ถัดมาค่ะฤดูใบไม้ร่วงค่ะ in autumn ในฤดูใบไม้ร่วงนะคะ What's the weather like in autumn? นะฤดูใบไม้ร่วงเป็นยังไง ใบไม้ร่วงก็จะเป็นไงคะ It's cold. It's cold and windy นะคะแล้วก็จะมีลมพัดนะคะ And what's the weather like in winter? What's the weather like in winter? แล้วอากาศในฤดูหนาวเป็นยังไงนะคะ เราก็จะบอก it's snowy. It's snowy and cold นะคะ ก็คือจะมีหิมะตกแล้วก็หนาวมากนะคะ It's snowy and cold นะคะอีกหนึ่งคำนะคะที่อยากจะฝากไว้ ซึ่งไม่มีแน่ในทางภาคใต้นะคะ ก็จะเกิดขึ้นกับทางภาคเหนือนะคะ ที่จะมีอากาศเนี่ยหนาวๆนะคะ หนาวถึงขนาดที่แบบมีน้ำค้างแข็ง มีน้ำค้างมาเกาะที่ใบไม้หรือยอดหญ้า อันนี้ในภาษาไทยก็คือแม่คะนิ้งใช่ไหมคะ หรือน้ำค้างแข็งนั่นเองนะคะ นี้ในภาษาอังกฤษนะคะคำว่าแม่คะนิ้งหรือน้ำค้างแข็งเนี่ยเราจะใช้คำว่า hoar frost hoar frost H O A R นะคะ F R O S T นะคะ hoar frost อ่าเพราะฉะนั้นนะคะเวลาเราเอาไปใช้เราก็เลือกใช้คำให้ถูกต้องตามสภาพอากาศนะคะ ก่อนจบคลิปนี้เกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศ อาจารย์อยากจะขอทบทวนนิดหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับคำถามในการถามสภาพอากาศ เราสามารถใช้โครงสร้างประโยคนี้นะคะ What's the weather like? What's the weather like? สภาพอากาศเป็นยังไงบ้างนะคะ เราสามารถขยายประโยคนี้ได้อีกนะคะ เช่น What's the weather like in your country? What's the weather like in your city? หรือ What's the weather like today? นะคะ วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะ บางทีเวลาชาวต่างชาติเนี่ยเขามาเที่ยวบ้านเราใช่ไหมเขาเจอเราวันนี้เขาก็อยากรู้ว่าสภาพอากาศวันนี้เป็นยังไง เขาจะได้วางแผนถูกว่าจะไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคส่วนกรณีที่อยากจะถามว่า มีกี่ฤดูกาลนะคะ เราก็ใช้คำถามว่า how many ขึ้นต้นนะคะ How many seasons เติม s ที่ seasons ด้วยนะคะ How many seasons are there in your country? นะคะ มีกี่ฤดูกาลในประเทศของคุณนะคะอ่ะเวลาตอบเราก็ตอบว่า there are นะคะ เมื่อกี้คำถามถามว่า how many seasons are there ใช่ไหมคะอ่ะเวลาเป็นประโยคคำตอบนะคะ จาก are there ก็เป็น there are นะคะ โครงสร้างประโยคคือ there are นะคะ three seasons นะคะ มี สาม ฤดูนะคะ ก็คือ summer, rainy season and warm season, except in southern Thailand ยกเว้นภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ There are only two seasons, summer and rainy seasons นะคะ มีแค่ สอง ฤดูในภาคใต้เท่านั้นนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ สั้นๆ แต่หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอาจารย์อูด้วยนะคะ ไว้เจอกันครั้งหน้านะคะ Thanks for watching. See you next time. Bye bye.